สวัสดีครับ ผมฮิม เอ เค คาร์ นะครับ ก็ด้วยสภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับ ก็ กล่าว ความห่วงใยนะครับกับทุกท่านนะครับ ก็อยากให้แบบ ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทั้งครอบครัวนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องรักษาสุขภาพโดยการหมั่นออกกำลังกาย แล้วก็กินอาหารที่เป็นประโยชน์ แล้วก็วิตามินซี แล้วก็อยากให้ปฏิบัติตามมาตรการของรัฐนะครับ สวมแมสนะฮะ ไปไหนก็สวมแมสนะครับ แล้วก็ social distance เว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็หมั่นล้างมือ อย่างของเรานะครับที่ AKCAR นะครับ เราก็มีมาตรการป้องกันโควิดอย่างชัดเจน ด้วยการตรวจพนักงานทุกเช้านะครับ อุณหภูมิบังคับให้พนักงานใส่แมสพร้อม face shield แล้วก็เว้นระยะห่างคุยกับลูกค้าของเรานะครับ ตามจุดต่างๆนะครับ ก็จะมีเจลล้างมือให้ลูกค้าคอยบริการให้ลูกค้านะครับ แล้วก็มีถุงมือให้สวมเวลาลูกค้าต้องการทดลองขับรถในส่วนของผู้ประกอบการนะครับ หลายท่านคงประสบปัญหาสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ อยากเป็นกำลังใจให้อย่าเพิ่งท้อนะครับ อยากให้ทุกคนสู้ แล้วก็ลองมาดูเรื่องสื่อออนไลน์ให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็ลูกค้าหลายท่านก็คงไม่อยากเดินทาง ถ้าเรามีสื่อออนไลน์มันก็ช่วยกระตุ้นยอดขายได้เหมือนกันนะครับ อย่างของ AKCAR นะครับของเราไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถกับ AKCAR ได้ ทางเรามีทีมที่ปรึกษาการขายแบบมืออาชีพนะครับ คอยรีวิวรถและแนะนำด้านสินเชื่อให้ลูกค้าตัวต่อตัว บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะครับ แล้วส่งมอบรถถึงที่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วก็ ของเรานะครับการันตีถ้าสมมติว่าวันที่ลูกค้าเห็นรถแล้วไม่ตรงตามรายงานหรือไม่สวยนะครับ สามารถปฏิเสธการรับรถได้ทันที ทางผมจะโอนจองคืนให้พร้อมค่าเสียเวลาให้เลย ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมในนามตัวแทนของทีมงาน AKCAR ทุกท่านนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ สู้ๆ ขอบคุณครับ